3 2 ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้เราเข้าสู่ Minecraft ครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับเราจะมาทำการสร้างฟาร์มที่ในประมาณว่า ยังไงอะ เห็นในส่วนนี้ไหมครับ จะเห็นว่าสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนนี้ครับเราจะมาสร้างฟาร์มข้าวที่แบบ ระนาดยาวลงไปถึงตรง คือข้ามเกาะไอ้ตรงเกาะเนเธอร์ไปนะครับ นี่นะครับ สูงขนาดนี้นะครับ คิดว่าจะขนาดไหนนะครับ ยาวถึงนู่นนะครับ จะลงลูกตานะครับ วันนี้เราจะมาลองทำกันดูนะครับ โดยการไต่ระดับขั้นเป็นแบบ 8 8 8 ไปเรื่อยๆนะครับ โดยการที่ว่า ตรงนี้นะครับ จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นในการวางน้ำนะครับ ตรงเราลืมบอกไปนะครับ เราเตรียมอุปกรณ์ในการคราฟเรียบร้อยแล้ว แต่มันหน้าของจะนั้นไม่พอนะครับ ก็เตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวค่อยคราฟนะครับ ตอนนี้คือวางในส่วนที่ต้องการเอาในโซนของน้ำนะครับ ตอนนี้ก็ยังเล่นที่โรงเรียนเก่าอยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรทำก็มานั่งเล่นที่เดิมนะครับ แต่วันนี้คือเด็กเขาไม่อยู่กันแล้ว เราก็สบายใจจะไปได้ส่วนหนึ่งนะครับ เสียงก็เบาลงไปได้เยอะ นะครับ แล้วก็บวกกับการที่ว่าได้เตรียมอุปกรณ์มาเรียบร้อยแล้ว เซ็ตเอเวอร์เรียบร้อยแล้วก็ เสียงไม่น่าจะเพี้ยนนะครับ เหลืออีกยาวนะครับ ก็คือเตรียมไว้ทั้งหมดกี่ชั้นน่ะ ก็คือมันตามแนวนะครับ ตามแนวไว้นะครับ โดยการละขั้นแต่ละขั้นก็จะมี hop เดี๋ยวก็จะทำเป็น hopper ในการดูดข้าวมาเก็บนะครับ แล้วก็แยกเมล็ดกับ ตัว อะไร wheat นะครับ ก็เลยสบายนะครับ ตรงนี้จะเป็นฟาร์มอัตโนมัติทั้งหมด แต่ยกเว้นว่าในการปลูกข้าวกลับเหมือนเดิมนะครับ piston เราต้องใช้เยอะมากนะครับในการดันน้ำนะครับ กึบกึบ กึบหินเรามีไม่จำกัดนะครับ พูดได้เลยนะครับ หินนี่ขุดได้เกือบทุกวันนะครับ แค่สร้างตึกไอ้นี่ก็ปาไปงบประมาณเท่าไหร่นะครับ ดูไปกี่ part อะ3 part คิดว่า part นี้ไอการสร้างฟาร์มนี้มันจะสร้างกี่ part นะครับ สุดยัง สุดแล้วใช่ไหม ยัง ใช่ปะ อ้าว เกิน ขอโทษครับ ปึ๊บ โอเค ตอนนี้ก็กระโดดลงไป ก็กระโดดน้ำขึ้นมาใหม่ ถูกต้องนะครับ ไม่เกินแล้วนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ พอดีนะครับ เราจะสร้างทั้งหมดก็ ชั้นเดียวแหละ ชั้นเดียวก่อนนะครับ เดี๋ยวชั้นอื่นๆค่อยมาสร้างนะครับ จะสร้างจากชั้นบนสุดก่อนนะครับ ก็มีทั้งหมดกี่ไร่อ่ะ หนึ่ง สอง สาม ไม่ใช่ดิ หนึ่ง หนึ่งคือรูนู้น สอง สาม สี่ สี่ชั้นนะครับ สี่โซนนะครับ พูดผิด คือตึกนี้ก็จะทำเป็นทางรถไฟใช่ไหมล่ะ เราก็เหลือไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยทำโปรเจกต์ทางรถไฟไร้รางนะครับ คือเราต้องสร้างตรงสูงไว้นะ เผื่อไปเจอภูเขาจะได้แบบไม่ต้องมาเจาะทะลุไกลเกินเอื้อมนะครับ นี่ส่วนนี้นะครับ เราต้องสร้างมาเพิ่มอีกสัก คือให้คิดประมาณว่าโซนทางเดิน1นะครับ โซนพิสตัน1แล้วก็โซน คือเหลือสัก4แล้วกัน ให้มันมีทางเดินอะ น้ำไม่ต้องไปสนนะครับ ว่าข้างล่างเดี๋ยวก็ต้องมีการใช้พื้นที่แน่นอนนะครับ อาจจะเป็นโกดังเก็บข้าวไปเลยก็ได้นะครับ คือตอนนี้เราก็ต้องแบบเริ่มพัฒนาใช่ไหมล่ะ 1.8.3 ก็ออกมาแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็ไปขุดแร่ในเนเธอร์มาแล้วก็เตรียมอุปกรณ์ในการที่จะมาทำเป็นอะไรอะ ตัว แยกข้าวออกมานะครับ จะได้สบายๆนะครับ ตอนนี้เราจะได้มีอาหารกินไม่ต้องไปนั่งฆ่าปั๊มสัตว์นะครับ แต่ปั๊มสัตว์แน่นอนครับ เราเตรียมพร้อมทำฟาร์มงัวนะครับ มัว หม้อตอนนี้คือไม่มีเน็ตนะครับ จะเห็นว่า skin ไม่ขึ้น คือไม่ต้องมาถามนะทำไมมือขาวนะครับ skin ก็ยัง skin เดิมแต่ไม่มีเน็ตนะครับ ตอนนี้ กึบกึบ โอเค ตรงนี้ก็สร้างเป็น888เอาไว้นะครับ แยกเสาไว้นะครับ โดยเสาผมก็ปักไว้เรียบร้อยแล้วข้างล่างนะ ก็คือง่ายในการแบ่งนะครับ ไม่ต้องมานั่งนับใหม่นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะทำเป็นแบบยังไงอะ อัพขึ้นมา1ชั้นใช่ไหมล่ะ เราก็ต้องเอาดินมาวางแต่นี้ เดี๋ยวขอไปคราฟพิสตันก่อนนะครับ กระโดดตายไปเลย ง่ายดี นะครับ พิสตันนะครับ การคราฟก็ cobblestone มาข้างไว้ข้างนะครับ 3232 ใช่ไหมล่ะ 29 มี iron 29 อันก็ craft ไปก่อนนะครับ ไม้ข้างบน อ้าวเฟลโทษ กึ๊บ กึ๊บ โอเค เหล็กหมดนะครับ ค่อยพิสตันจากโกดังข้างล่างเอานะครับ 29 อันก็น่าจะพอนะ 8 8 4 8 4 3 2 นะครับ ไม่น่าจะพอ ตันจากชั้นนี้ ไม่ได้คราฟหรอ ไม่เป็นไร มาขโมยไม้นะครับ เหล็กไม่พอใช่ไหมโอ้ยเยอะไม่ต้องห่วงครับ กึ๊บ กึ๊บ redstone หมดก็เลิกนะครับ ไม้ กึ๊บโอเค น่าจะพอแล้วเนาะ เอา iron เก็บก่อนนะครับ redstone ด้วย เอาบล็อก เอาโต๊ะ craft ไป2ตัวนะครับไว้สำหรับในการ craft ที่นู่นเลยแล้วกันครับ
ประกาศนะครับขอเรียนเชิญครูฝ่ายประถมและคุณครูฝ่ายอนุบาลประชุมพร้อมกันในวันนี้ที่ห้องคอมพิวเตอร์นะครับ
อ้าวประชุม
ประกาศนะครับ
เยี่ยมอีกครึ่งชั่วโมงก็รอต่อไป
เรียนเชิญคุณครูฝ่ายประถมนะครับและคุณครูฝ่ายอนุบาลทุกท่านนะครับประชุมพร้อมกันที่ห้องคอมพิวเตอร์นะครับเวลานี้ครับขอบคุณครับ
เมื่อกี้นี้น่าจะกลับตั้งแต่บ่ายของพลอยแล้ว
บอกแล้วนะครับว่าตอนนี้นั่งเล่นที่โรงเรียนนะครับ
โอ้ไม่ไหว
เสียงประกาศมาตั้งแต่ไกลเลยนะครับ
น่าจะเอ้ยน่าจะกลับพร้อมพลอยถ้ากลับพร้อมพลอยนี่ ถ้า4 โมงก็นั่งเรียนไปเลย
ดีใจเลยนะโยม
นี่รอ5 โมงจะได้ไปเรียนก็เถอะ
ไม่ต้องเรียนแล้วเลิกเรียนเถอะ นะครับตอนนี้ก็เอาอะไรอะถังน้ำลืม กระโดดฆ่าตัวตายใหม่ครับ ถังน้ำเราเคยคราฟไปปะ เราคราฟอยู่ที่ฟาร์มส่วนนู้นเราก็ขอคราฟใหม่แล้วกันนะครับมีเหล็กเยอะเหลือเฟือนะครับ ใช้สัก2อันนะครับแล้วก็ทำเป็นน้ำ infinity ข้างบนเลยแล้วกันจะได้ไม่ต้องวิ่งมานะครับ
ทุกคนประชุม ครูประชุมนานไหมเนี่ย ไม่นานแต่เดียวใช่ไหม
แป๊บเดียวของครูอาจจะประมาณสักชั่วโมงครึ่ง
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง ไม่ไหวแล้วชั่วโมง
เฮ้ยไหวครูเขานั่งกันได้ ใช่ไหมครูนั่งกันได้
โอ้ยครูอย่าพูดอย่างนั้น
ดีใจเลยแหละนั่งกันทุ่มหนึ่ง
ครูอันนี้ไม่นานใช่ไหมกี่ชั่วโมง
กี่ชั่วโมงไม่นาน
กี่นาทีนะ โอ้โห
ดีใจด้วยนะโยมโยมได้กลับบ้านเย็นนะครับ เด็กนักเรียนตอนนี้เขากำลังนั่งเล่นนะครับเราไม่รู้เราไม่เกี่ยวนะเราก็นั่งเล่นส่วนของเราไปนะครับ สโตนลืมอีก เดินกันหลายรอบแล้วขี้เกียจแล้วเดี๋ยวค่อยไปหยิบทีเดียวนะครับ เราวางโครงล่างก่อนนะครับโครงล่างส่วนนี้นะครับคือจะต้องทำ ทางเดินออกมานะครับให้สามารถเดินออกไปเพื่อ ไปส่วนฟาร์มข้าวได้นะครับส่วนนี้ก็ โซนของน้ำ ตรงนี้ก็ทำเป็น2บล็อกนะครับ ตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ อะไรอ่ะดินตรงนี้ใช่ไหม ดินเอาดินมาเป็นส่วนประกอบด้วยกันนะครับนี่คือดินนะครับตรงนี้คือโซนน้ำแล้วก็เอานี้อุดไป1นะครับคือให้น้ำมันไหลเป็น8 8แล้วคือไหล8นะครับแล้วเราจะเอาอะไรมาอุดด้วยนะครับ
นี่อัดคลิปลง YouTube เหรอ
3นะครับ1 2 3นะครับตรงนี้นะครับ
เฮ้ยอัดคลิปลง YouTube เหรอ
แล้วทำไมเนี่ยตรงนี้นะครับแล้วก็ อะไรอ่ะ กระโดดขึ้นมา2 ตรงนี้ปิด1นะครับ ปิดตรงนี้1ตรงนี้นะครับ ให้น้ำคือ วิธีการนะครับ เราไม่ได้ใช้มีอะไรสลามบล็อกใช่ไหมครับ มันก็คือดูดไม่ได้ใช่ไหมล่ะ เราก็จะใช้วิธีการให้ดันตรงนี้มา แล้วก็ตรงนี้ต้องเป็นน้ำนะครับ ตรงนี้ก็เป็นน้ำนะครับ1โซนก็โอเคครบแล้วนะครับ ก็คือ3เห็นไหมล่ะ ถูกไหมล่ะ ตรงนี้ก็เหลือ1บล็อกนะครับ เราก็ทำเป็น3นะครับ 1 2 1 2โอ้ ถึงจะหมดโลกหรือยัง ยังนะครับ ในรังยังมีเป็นสแต็กนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ไม่ต้องทำให้ทางเดินไว้นะครับ
อย่าไปเชื่อ
ตรงนี้ก็คือน้ำนะครับ
อย่าไปเชื่อครับ
ตรงนี้คือน้ำนะครับ
อย่าไปเชื่อมันไม่จริง
ตรงนี้ก็จะเป็น อะไรอ่ะ นั่นคือดินใช่ไหม ตรงนี้เราเหลือไว้เป็นโซนน้ำ เราโซนน้ำตรงนี้นี่หว่า แปลกเว้ย
พี่เจมกลับบ้านอยู่ไหม
ตรงนี้น้ำดินโอเค
เรากูคิดว่าที่ นานปะ
เจ็ดทุกโคตรบอกไปเลย
นานปะ ประมาณ ถ้าเคยนานสุดก็
สองส่งสามสี่ทุ่ม <laughs> ดีใจด้วยลูก
ฮะ
ลูกไม่ยอมกลับบ้านเอง ลูกต้องทน
อ่ะแล้วพี่เจมอยู่ทำอะไรพี่เจม
โอเค ครบครับ ส่วนนี้ก็ น้ำเอาน้ำมาวางนะครับ เราก็ต้องเอาพิตันมาใส่ก่อนครับ แล้วเราจะนับเป็น8ใช่ไหม น่าจะใช่นะครับ ส่วนนี้คือผิด เฟล นะครับ ตามจริงคือเราเหลือที่เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ทุบออกนะครับ ผิดค่าครับ ลืม ไอเด็กมันยังไม่เลิกกวนนะครับ มันชื่อนะครับ ชื่ออะไรไม่รู้นะครับ เดี๋ยวค่อยเอารูปขึ้นทีหลังนะครับ ต้องประจานนะครับ เด็กเด็กแย่ๆแบบนี้นะครับ รุ่นน้องที่แย่ที่สุดในปัตตภีนะครับ
อ้าวตัวใช้ที่เป็นทำเลยคุณ
ผู้คมเลยไหนบอกแฟนตัวเองไม่ใช่เหรอ
อะไรมันสีเหลือง
นะครับ เฮ้ย เราก็ไม่ต้องทำลายหลักฐานไง ปาทิ้ง นะครับ ส่วนนี้เราก็ตรงนี้เป็นน้ำใช่ไหม เราขุดตรงนี้ออกก่อนนะครับ ขุดส่วนนี้นะครับ ทำเป็นส่วนเกินออกมาแย่มากนะครับ ยังไม่เลิกใช่ไหม
คุณพักเลย
นะครับส่วนนี้นะครับ จะเป็นน้ำนะครับ น่ารำคาญมากนะ ไอเด็กผู้หญิงแบบนี้นะครับ แป๊บหนึ่งนะ โอเคนะครับ กลับมาแล้วนะครับ ส่วนนี้ คือจะเป็น โซนน้ำนะครับ โซนน้ำเราก็จะปล่อยทิ้งไว้1บล็อกนะครับปิดส่วนนี้ไว้แล้วเราก็ทำบันไดขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็ปิด อันนี้จะเป็นโซนน้ำไหลดินวางตรงนี้ใช่ไหม ดินคือ ชักจะงงนะ น้ำดิน โอเค คือเราเหลือพื้นที่ไว้ตรงนี้ใช่ไหมล่ะ ตรงนี้คือเราจะทำเป็นขอบนะครับ ขอบทางเดินเราจะไม่มีอะไรกั้นแน่นอนครับ สไตล์ของเราอยู่แล้วนะครับฟรีสไตล์นะครับ ไม่ต้องอะไรมากนะครับ ตรงนี้ก็ปิดบล็อกไป1บล็อกนะครับ เดี๋ยวค่อยมาอุดพื้นกันนะครับ ตรงนี้เราก็จะทำเป็นเท่าไหร่ นับ8นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 ตรงนี้คือเราปิดอุด1บล็อกนะครับ เพื่อจะได้เป็นไอตัวนั้นนะครับ อะไรอะ ตัวเร่งนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็ปิด1นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 คือเราทำไปทั้งหมด4โซนนะครับ ก็1 2 3 4เหรอ ฮะ แปลกประหลาด 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเค ครบพอดีครับ ส่วนนี้เราก็ขุดออกครับ เฟล ขอโทษครับ นี่เราทำขอบมาพอดีใช่ไหมเนี่ย ลืมกับตัวเอง แย่มากนะครับ ตรงนี้ก็เราก็อุดไปนะครับข้างใต้นะครับ ว่าเราจะไม่ใช้ในส่วนนี้นะครับ ก็จะทำเป็นแบบเป็นให้พิสตันมันดันลงมานะ เพื่อจะกันน้ำไว้นะครับ เราก็อุดแบบเดิมนะครับ 88 นะครับ เพื่อกันไม่ให้น้ำมันไหลเกินออกมาตามรูนะครับ แบบนี้นะครับ โดยข้าวนะครับ มันต้องเปิดให้ได้ประมาณสักกี่นาที สัก1นาทีนะครับ เพื่อให้น้ำมันไหลแล้วไล่ข้าวลงไปตามน้ำด้วยนะครับ กึบกึบกึบโอเค ครบนะครับ เราเอา redstone มาวางนะครับ redstone นะครับ เราจะมาวางแบบ เจ็บ รอตายขี้เกียจขึ้น <laughs> นะครับ น่าจะตายนานพอสมควร ขี้เกียจแล้ว ตายไปเถอะ นะครับ เรามาคุยเรื่องนี้ดีกว่านะครับ เราจะเอา redstone มาทั้งหมด 8 8 8 4 3 2 32 อันนะครับ แล้วก็ craft ไปตัว เร่งนะครับ ตัวเร่งผม craft ไปแล้วนะ จำตอนที่ผมดูในกล่องเมื่อกี้นะครับ ยังไม่ยอมตาย เอายัง อีก3วิ 2 1 ครับ คุณนายครับ โอเค โอ้เหลือ 12 อันก็โอเคครับ ไว้ใช้ในกับชั้นต่อไปเรื่อยๆนะครับ นี่มีพอดีครับ ขอบคุณมากเลย เอ้ย เราเห็น redstone นี่ไง redstone เอ้ย คุ้ม เฮ้ย หนังทำไมเรามาเก็บไว้ที่นี่วะเนี่ย ไม่รู้นะครับ ไอตัวป่วนแย่ๆคนหนึ่งมันมาอีกแล้วนะครับ แล้วก็ปล่อยเด็กคนนี้เข้าไปนะครับ ส่วนนี้อะไรหนัง เอาหนังเก็บไว้รังนี้นะครับ เล็ก โอเค อุ๊บ ปิดสิ ปิด ปิด โอเค นี่มันเป็นทำเป็นเหมือนแบบโซนฟาร์มชั้นกี่ชั้นวะเนี่ย 1นะครับ ชั้นที่2นะครับชั้นที่3นะครับ
น้ำโรงเรียนแปลกๆว่ะ เออเกลียดเด็ก
3ชั้นนะครับ
เด็กอนุบาลนี่ ไหนกดให้
กูเกลียด ไอ้เด็กเปรตคนเนี้ย
คอยเดียว
เนี่ยเด็กเปรตคนเนี้ย เกลียดชิบหายเนี่ย
นอนถึงตายอยู่
เนี่ย อึ๊บ ตรงนี้นะครับ เราก็จะทำเป็น นับ 8 ใช่ไหม ก็ตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ตึ๊บ
คือเขียน
ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บ
คอมเบื่อมา
ตึ๊บ
เขียนว่าที่
เลิกใช่ไหมตีหัวแตก
เขียนเรื่องเขียน
ลากตัวมันออกไปดิ ลากมันออกไปเลย
อะไรพี่แมงน่าคนออกไปพี่แมงน่าคนออกไป
ลากมันออกไปเลย ตัวเท่าควายเนี่ย
พี่แมงน่าคนออกไป
แล้วโง่โง่เป็นควาย
พี่แมงน่าคนออกไปที่โรงเรียนเรา
ยังโง่เป็นควาย
เออใช่ไหมอันนี้ของไอพีท
หนึ่ง สอง สามสี่
ไม่เจ
ห้า หกเจ็ด
อันนี้ของพีท
แปด
แล้วมันก็ไม่เกิดพีท
เดี๋ยววันศุกร์ผมก็จะมาเล่นเหมือนเดิมนะ แต่วันศุกร์ขอไปทำงานที่โรงเรียนสุรศักดิ์ก่อนนะครับ ใครอยากจะเจอผมก็เชิญ ใช่ เรื่องของคุณ สี่ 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 โอเค ตึ๊บ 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 ตึ๊บ
ไปทำงานสวนสัตว์ที่สวนสัตว์มีงานอะไรให้ทำถามพี่ MagNum
ตึ๊บ โอเค
พี่ MagNum
โอ
พี่ MagNum ที่โรงเรียนสวนสัตว์มีงานอะไรให้ทำ
เป็นอะไรนักหนานะฮะ ถ้ามากไปถามครูนั่นเองไป
ฮะ ที่โรงเรียนสวนสัตว์มีงานอะไรให้ทำ
สี่นะครับ สี่
สุรศักดิ์มีงานอะไรให้ทำ
สี่
ฮะมีงานอะไรให้ทำสุรศักดิ์
เป็นไรนักหนาเนี่ยฮะ
ถามว่าสุรศักดิ์มีงานอะไรให้ทำ
ผมไม่อยากจะบอกนะทำไม
เร็วๆสุรศักดิ์มีงานอะไรให้ทำ
เงียบปากไป
ตีนะ เร็วๆสุรศักดิ์มีงานอะไรให้ทำ
เอาไฟ อะไรแลมมาไว้ดีกว่านะครับ
เขียน
จะเลิกไม่เลิก
เลิกเลยเอาลงที่อีสกปรก
สะอาดกว่าร่างกายคนบางคนแถวเนี้ย ยัง เดี๋ยวจะตาย สติ๊ก
ผมไม่เขียนจริงหรอพี่ MagNum
เขียนจริงอ่ะจะเอาลาดบนหัวเลย
ไม่เขียนจริงหรอตรง โดนละที่สมจริง รู้จักนะคะแหมเนี่ย มือเขียนโต๊ะครับโอ้โหใต้โต๊ะนี่เละมากเลยสิ
เฮ้ย
โดนไอออนแกล้งแค่นี้
อัดเสียงครูให้ครูติ๋มนี่ครูติ๋มจะอยู่ห้องครูติ๋มเนี่ยได้จัดการ มือเขียนโต๊ะเนี่ย ตรงนี้ก็บล็อกไว้ 8นะครับ
ทำไมวะในห้อง ก็มีคนเขียนโต๊ะมากมายเยอะแยะ
นี่บอกเป็นมือเขียนโต๊ะไงแปลว่าเป็นคนสอนในพวกนั้นให้เขียนอีก
ก็
ตรงนี้เราก็เหลือไว้1นะครับ ลืม redstone มัน ไปตกตายอีกครั้งหนึ่งดีกว่า ลืมของหลายรอบมากนะครับแย่มากนะครับ4 2นะครับ อึ๊บ
ด้วยอ้าวชุดกางเกงเกงเลย
โอเค เกือบเอ๋อเลยว่าจะคราฟอะไร ถ่ายมาแล้วก็โอ้ครึ่งชั่วโมงดีใจด้วยครับ ใครดูนี่ได้ความรู้
หืยดูได้ความรู้
นี่เหมือนใครบางคนนี่เอาแต่นั่งไปนั่งโดดเรียนการเรียนเสริมนะครับแย่มากนะครับแล้วเอาเงินพ่อแม่ไป วันชัยเลนะครับ
ไปเลยนะ
สัพพะเธอสัพพะโซสัพพะโซสัพพะภัย
พูดมั่วแล้วอย่าแต่งข้อความไว้ไม่งั้นเอาน้ำราดคอมไม่รู้เลยนะคือเราก็อุ้ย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 ชมพู
อยากจะตายก่อนมันควรไหมล่ะ กึบ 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 กึบกึบสิ
เฮ้ยอย่าเขียนเดี๋ยวครูคมว่า เฮ้ยไม่คิดได้ยังไง
กึบ
เออ
กึบ กึบ กึบ
เขียน
กึบ กึบ กึบ
ของครูคมหมดเลย
กึบ กึบ กึบ
นี่คือของครู
ครบแล้วโอเคครับ ตรงนี้เราก็เอาบันไดเข้ามาวางดีกว่า กึบ
แต่พวกนี้ไม่ใช่ของ
กึบ โอเค ก็เมื่อกี้ตกไปตายแล้วไม่ได้เอาแรมมาโทษลืม
อยาก
นึกไม่ออกนะครับเพิ่งมานึกออกทีหลังนะครับส่วนนี้
อะไร
ด้านหน้านะครับ
ขออีกทีที่เขียนมา
เดี๋ยวเอาดินมาใส่นะครับแต่ส่วนนี้เราก็เสร็จ
ของพีท
part นี้แล้ว
ของพีท
วางอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวค่อยมาตกแต่งกันทีหลังนะครับ <laughs> ดูเสามันน่าแปลกประหลาดมากนะครับ
แล้วคนทำ ที่มันจะหายเขาอยากเอาน้ำขัดน้ำคือทันทีเราต้องมีน้ำ
นี่ครับความคิดของผู้หญิงนะฟังเอาไว้นะครับแย่ขนาดไหนนะครับ
ควาย
อัปลักษณ์ที่สุดเลยคนเนี้ย
โอ้ยดาว
ไม่รู้เรื่องเลย อย่าไปโดนดิ เสียงโดนเมาส์นะครับ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อยากจะมือหักปะ
ถอดออกเลยอ้าว
เอาแรมก่อนนะครับ แรมโอเคมี
ไปดีกว่า ไปดีกว่า
โอ้ย เขาหน้าพกมีดมานะครับแทงไม่ให้หมดนะครับ โอ้ช่างสูงจริงๆ ส่วนนี้ก็ เดี๋ยวค่อยเอาหินมาสร้างก่อกันไปนะครับแต่ตอนนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเอาดินมาอุดไว้นะครับแต่ไว้ part หน้าดีกว่านะครับนานแล้วนานพอสมควรกับ part หนึ่งแล้วเนาะ ติด เรียบร้อยนะครับ นี่เราก็ขุดออกตรงนี้ดีกว่านะครับอุ๊บอุ๊ย <laughs> ลืมโทษ โอเค ลองนี้เรามาติดแรมไว้นะครับ โอ้ผิด กึ๊บ กึ๊บ เอา redstone มาวางแปะปิดน้ำนะครับ น้ำแม่งไหลไปถึงไหนเนี่ย
ครูหนูขอปากกาแดงหน่อย โอ้โหปากกาแดง โอ้ยกูใช้หมดทุกอันเลยปะเนี่ย
มีปากกาแดงขีดก็น้ำเงินแค่นี้เลยใช้ มีแค่นี้อ่ะ
เนี่ยเหรอ
เออไม่ใช่
อันนี้
ไม่ใช่ มีแค่ชมพูปากกาแดงแล้วก็ลูกขีดสีชมพูที่เหลือเป็นน้ำเงิน
กึ๊บ
ปากกาแดง เดี๋ยวควีน
ตรงนี้นะครับเราจะเอามา ปิดโดยอะไรบล็อก slab นะครับแล้วน้ำวางไว้ข้างใต้เดี๋ยวค่อยทำในคลิปหน้า นะครับ ตกตายดีกว่า มีอะไรเหลือไหมไม่น่าจะมีเนาะ ต่อไปก็แค่เตรียมดินไว้สำหรับ part หน้านะครับเอาของที่เหลือไปเก็บใน redstone ก่อนนะครับ
แม่ครูแล้วครูรชทรกลับไปแล้วแล้วครูรชทรเข้าประชุมทัน
กึบกึบ กึบ
เมื่อกี้นี้ครูรชทรเดินกลับไปแล้ว
เขาเดินกลับมาใหม่มีคนโทรตาม
ใช่เหรอครู มีคนโทรตามเหรอ
โอเคส่วนนี้เราขอเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับ 4:20 แล้วเดี๋ยวเตรียมกลับบ้านนะครับแล้วค่อยไปถ่ายกับ part หน้าไว้ที่บ้านนะครับ cobble เก็บไว้ในตัวนะครับดินมีพอไหม ไม่น่าจะพอเดี๋ยวค่อยไปขุดใหม่นะครับ
มันน่าจะพอ
กึบกึบ ปึ๊บโอเค หินมาหนึ่ง สแลบมีแต่สแลบไม้นะครับ สแลบไม้เราไม่ใช้นะครับเปลืองนะครับสิ้นเปลืองอย่างโลกมากนะครับเราก็ใช้สแลบหินพอนะครับ กึบ กึบ กึบโอเคสแลบน่าจะพอ หินนี้เอาไปใช้อะไรดี มองครับมอง มอง มอง อินดี้เอาฝากหินไว้ นะ <laughs> ครับ
ถ้ามันตกลงมาข้างล่าง
ส่วนนี้ก็ทำดินไว้สักชั้นหนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาพูนดินกันใน part ต่อไปนะครับแล้ววางดินด้วยเราขอวางดินแค่ในส่วนที่เราจะทำก่อนนะครับเราจะใช้วิธีการแบบ1 2 4 4คือชั้นอื่นอาจจะได้8นะแต่ชั้นนี้จะได้8 7 7 6 6 6ชั้นนะครับทั้งหมด6นะครับ ชั้นแรกจะมีทั้งหมดแค่6โซนนะครับ เพราะว่าด้วยความที่ว่าน้ำตรงส่วนนี้มันอยู่ลึกใช่ไหมล่ะมันก็ทำไม่ได้นะครับ ตอนแรกอ่ะคือจะทำเป็นแบบไอพิษไอตัวยิงนะครับแต่มันด้วยความที่ว่าถ้ายิงไปปุ๊บมันจะติดน้ำ นะครับเฮ้ยมันจะติดข้าวแล้วข้าวก็จะเด้งไม่ใช่ดิข้าวน้ำอ่ะมันจะค้างอยู่ตรงข้าวนะว่าข้าวมันจะดันน้ำเอาไว้นะครับเคยลองแล้วเลยมาลองทำวิธีแบบนี้ดีกว่านะครับ สบายกว่าเยอะนะครับเรามาลองเปิด กึ๊บตรงนี้เราก็คือต้องเอานี้มาวางปิดแบบนี้นะครับน้ำมันจะได้ไหลเป็นทางดีๆนะครับ วางทำไม ยังไม่ได้เอาใส่น้ำโอเคนะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับไปเจอกันใหม่ part หน้านะครับส่วนต่อไปนะก็จะมา มันน่าจะยาวไกลมากถ้าดูจากความสูงแล้วอะคือ6 น่าจะถึงตรงนี้ อีก8 8 8 8 8คือถ้าอยากจะทำจริงๆอะอยากจะทำแบบประมาณว่า ยาวยันตรงนู้นอะคือต้องการให้มันแบบสุดไปยันชั้นสูงนะใครกล้าทำบ้าง แล้วก็ทำเป็นที่สูบ item ขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำสูบ item ขึ้นมานะมันจะสบายมากกว่านะครับ กึบกึบ2นะครับ ต้องทำตรงนี้เป็นทางเดินให้มันดีๆหน่อยนะครับเพื่อความปลอดภัยในทรัพย์สินเงินทองของคุณเองนะครับ พรุ่งนี้อำลาอะไรกี่โมงครู นึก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  ตรงนี้ เอ้า ไม่พอ ไม่เป็นไรนะครับ เราเอาหินมาฝากไว้ตรงนี้ก่อนนะก็ได้นะครับ ก็ ส่วนเหลือไม่ต้องฝากนะครับ เราฝากช็อตไป1อันนะครับ ไม่ต้อง โอเคนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย <laughs> เราถ่ายภาพใหม่ดีกว่า ภาพเริ่มต้นมันเป็น ภาพเริ่มต้นไม่เอาแล้วนะครับ ปาทิ้งถังขยะนะครับ อ่ะ เก็บไว้ดีกว่า เราไปใช้ในแบบทำเป็นแบบยังไงอ่ะ อันนี้เป็นภาพเริ่มต้นของคลิปที่2แล้วกันนะครับ อันนั้นภาพเริ่มต้นคลิปแรก ขี้เกียจทำแล้วนะครับ ปึ๊บ โอเค นะครับ part ต่อไปนะครับ เราจะมาวางดินแล้วทำยาวไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะถึงพื้นน้ำนะครับ ไม่งั้นไม่เลือกนะครับ part นี้แค่มาทำองค์ประกอบของตัว อุปกรณ์แค่นั้นพอใจนะครับ แค่นี้นะครับ โอ้ ก็ถือว่านานอ่ะ นี่กี่นาทีแล้วเนี่ย 45 นาทีแล้วนะครับ นี่ 45 24 ก็กึ่งประมาณ 30 นาทีนะครับ ก็ต้องขอจบคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บาย